สวัสดีครับเพื่อนครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ อ่าเมื่อวานที่ผมคุยเรื่อง อ่า เดี่ยว ของโน้ตอุดมนะ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ อ่า ซอฟต์พาวเวอร์เออ <laughs> เดี่ยวซอฟต์พาวเวอร์ซุปซุปเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ ของโน้ตที่ Netflix นะโอ้โหโด่งดังมากก็ที่ผมเล่าว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองตกหลุมพราง หลุมพรางโน้ตเขาการตลาดชั้นเซียน เกรด A บวกอ่ะ <laughs> การตลาดแม่ง Netflix มันมีจานที่ไหนเออมันมีกล่องที่ไหนมันไม่มีมันเป็นแอปพลิเคชันของ Netflix เสียเงินเข้าไปดูดูหนังดูซีรีส์ตาเปียกตาแฉะดูทั้งวันทั้งคืนอ่ะเออ เห็นไหมซีรีส์เรื่องสาธุอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยผมดูแล้วแม่งโคตรชอบผมดูตั้งหลายรอบเด็กอ่าสาธุนะหนังเสียดสีหนังไม่เสียดสีอ่ะหนังสะท้อนความเป็นจริงในสังคมในวัดในวานะเห็นไหมเออสาธุอ่ะเรื่องสาธุไปหาดูแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวจะตกเทรนนะฮะสาธุหนังดีมากเลยครับความจริงทุกตอนทุกช็อตและเล่นดีทุกคนเลย แล้วรู้ไหมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาถ่ายทำสามปีที่แล้วนู่นนะ สามปีที่แล้วนะนี่เพิ่งมาออกเนี่ย Netflix เนี่ยเพิ่งมาออกเดือน เดือนที่ผ่านมามั้งใช่ไหมอืมโอ้สุดยอดเลยฮะเอาง่าย ได้ผล แล้วก็เนี่ยอย่างที่โน้ต เรื่อง super power super soft power เนี่ยโคตรได้ผลเลยล่าสุดอัปเดตเมื่อวานวันที่เจ็ด นางปวีณาไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรีคนดัง ไปสน.โพธารามแจ้งความ โน้ต ข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง หมิ่นสถาบันเออไปโยงใยซะงั้น ผมก็ดูหลายรอบนะผมไม่เห็น โน้ตเขาพูดเรื่องสถาบันเบื้องสูงเลยเขาพูดแต่ว่าพอเพียงอ่ะกูไม่พอเพียงอ่ะคำว่าพอเพียงเห็นไหมพวกอินฟลูเอนเซอร์ นั่งรถตู้พอกหน้าขาวมาเกี่ยวข้าวปุ๊บปุ๊บลง ไอ จี ปุ๊บขึ้นรถตู้ไปนอนข้างในคือมันสร้างภาพไงเออพวกอินฟลูเอนเซอร์นู่นพวกดารงดาราเนี่ยเออ พวกไปปลูกข้าวปลูกหญ้าปลูก อะไรเนี่ยเออคือเอาง่ายว่าอ้างคำว่าพอเพียงเพื่อความเท่ ความเท่ความเก๋ว่าเอ้ยกูพอเพียงเนี่ย นะครับผมขี้เกียจเล่าอ่ะเอาง่ายว่า เนี่ย ใช้สมองหน่อยสติหน่อยแต่ละคนน่ะแม่งนี่ นี่ มันเป็นเรื่องตลกฮะ ตลก ไปแจ้งความ สน.โพธาราม แล้วไปด่าโน้ตด้วยโอ้ยสมัยก่อนนะ ดิฉันน่ะชื่นชมโน้ตมากโอ้เดี๋ยวนี้นะแม่งโอ้โหแม่ง มันชาติชั่วมาก มันเอาสถาบันเบื้องสูงมาหากิน เออ เนี่ยต้องต้องให้แม่งติดคุกให้ศาล ให้ศาล ตัดสินให้ติดคุกเลยมันหมิ่นหมิ่นสถาบัน เออข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง แล้วประชาชนก็ต้องลงประชาทัณฑ์มัน ใช้ศาลเตี้ยลงประชาทัณฑ์มันโอ้โหพูดออกมาอย่างงี้ฮะเนี่ยเออไปดูนะสำนักข่าวผมขออนุญาตเอ่ยนามไทยรัฐเออเขาลงไว้นะ แล้วก็คุณสรยุทธ์ก็มาพูด มันแสดงสติปัญญาครับ สติปัญญาของคุณเลยเออแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้โห แล้วอย่างอ่า ที่ผมเล่านะขออนุญาตเอ่ยนามอย่างอ่า อ่า ศิลปินแห่งชาตินะอาจารย์เฉลิมชัยที่ท่านพูดบอกว่า มึงจะมาหมิ่นมึงจะด่าใครก็ช่างมึงแต่มึงจะมาหมิ่นศิลปินแห่งชาติไม่ได้มันไม่ใช่ครับอาจารย์ เขาพูดถึงศิลปินรุ่นเก่าเขาไม่เคยอ้างถึงศิลปินแห่งชาติหรือศิลปินที่ว่า อ่าอย่างขออนุญาตเอ่ยนามอย่างอาจารย์ถวัลย์ดัชนีไม่เคยอ้างไม่มีชื่อเลย ไม่ได้พูดเลยอาจารย์ไปฟังใหม่นะ ไปฟังให้มันจบอืมก่อนจะมาพูดเนี่ยอาจารย์ฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดนี่เสียคนอีกอืมเสียคนอีกเออโน้ตเขาไม่ได้พูดถึงศิลปินแห่งชาติเลยไม่ได้ก้าวล่วงเลยเขาพูดว่าศิลปินรุ่นเก่าเออ อาจจะทำนู่นทำนี่อืม แล้ว มันไม่ค่อยได้ตังค์ไงได้ตังค์ก็ได้น้อยไงแต่เด็กรุ่นใหม่นี่แค่วาดการ์ตูนเห็นไหมการ์ตูน การ์ตูนหาอะไรไม่รู้ที่หัวกลมๆเนี่ย โอ้ได้เป็นร้อยล้านครับอืมโด่งดังเห็นไหมเขาไปพ่นสีกราฟิกการ์ตูนที่หัวกลมๆใหญ่ๆนะเออมันชื่ออะไรผมติดปากอยู่เนี่ยอืม นั่นแหละครับ เขาพูดความจริงทุกเรื่องทุกตอนอย่างไปดูอาโกโก้เหมือนกันแหกแข้งแหกขาเอาเอาเต่าออกมาจากหอยเนี่ยเออเออ เอานกออกมาจากหอยนี่นกบินได้เนี่ยเออมัน Amazing ไหมโคตรเก่งเลยอ่ะ เก่งมากไม่มีใครทำได้แล้วนอกจากคนไทยนี่น่าหนับหนุนด้วยบอกให้เป็น Amazing ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไงเออเหมือนนักกีฬาเนี่ยนักกีฬาวิ่งก็วิ่งอย่างเดียวเก่งอันนี้เขาใช้อวัยวะส่วนตัวเขาทำทำมาหากินแล้วก็เป็น Amazing เอาง่ายว่า ฝรั่งโคตรชื่นชอบเลยคนไทยไม่ค่อยรู้ผมเคยเห็นนะในคลิปเนี่ยมีใช้ใช้หอยเนี่ยเป่าลูกดอกเคยเห็นเป่าลูกดอกดูดบุหรี่อะไรผมเคยเห็นนะเป็นเครื่องวีคลิปนะอืมแต่ว่าที่โน้ตเข้าไปดูเนี่ย ปล่อยเต่า ในหอยหอยนี่เต่าออกมาเนี่ยเออปลาออกมาเนี่ยเออแบบ Amazing นกออกมาจากหอยได้เออ Amazing ไหมใครทำได้นอกจากคนไทยโอ้โหแม่งเนี่ยพูดพูดเล่นๆนะแต่มันเป็นความเป็นจริงมันทำไม่ได้หรอกว่ามันก็แบบเหมือนแบบ อ่าเหมือนอนาจารนะเหมือนเหมือนลามกหน่อยนะเพราะว่าเอาอวัยวะ ของสงวนใช่ไหมเออมาปล่อยเต่าเงี้ยเออสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวก็เลยเก็บมาเล่าครับ ตอนนี้เนี่ย ใช้สติ เยอะๆคิดเยอะๆนะครับ ควย คิด วิเคราะห์แยกแยะนะครับ ถ้ารวมๆกันน่ะ ควยครับควย ควยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะ ก็ผมไม่มีอะไรจะพูดนะเออมันตลก แสดงสติปัญญาออกมาแต่ละคนแต่ละคนโอ้โหเสียชื่อฮะเสียชื่อไปตกหลุมพราง โน้ตอุดมเออตกหลุมพรางกันหมดเลยปรีนานี่แม่ง บอกตรงเสียหมาเลย ไปแจ้งได้ไงหนึ่งหนึ่งสองมันเกี่ยวอะไรหนึ่งหนึ่งสองวะ หึเขาพูดถึงสถาบันเลยไม่เคยเลยไม่มีเลยไม่มีสักคำไปฟังก่อนนะเขาพูดเรื่องอินฟลูเอนเซอร์พวกดารงดาราโน่นเออโอ้โห ออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมผมไม่มีด้อมใครครับแต่ผมเป็นทีมโน้ตครับ <laughs> สวัสดีครับบุญรักษาครับโคตรขำในประเทศไทย ประเทศกูมี